มาต่อกันที่คุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่นนะคะ ที่ออกอาการ happy สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ควงลูกชาย น้องกวินเนี่ยออกงานคู่กันครั้งแรกนะคะ ซึ่งลูกชายก็คือเป็นงานมากๆ น่ารักไม่มีงองแงเลยละค่ะ เอ่ยปากว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หลังคุณแม่คนสวยศรีริต้าเนี่ยได้พาลูกชายน้องกวิน ออกงานอีเวนต์ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นครั้งแรกด้วยกันค่ะ งานนี้ศรีริต้าก็ได้บอกว่าดีใจที่ลูกชายเนี่ยไม่งอแงนะคะ แถมยัง enjoy เป็นงานสุดๆค่ะ ส่วนงานพรีเซนเตอร์คู่กับลูกก็มีติดต่อเข้ามาบ้างนะคะ พร้อมเผยว่า plan เตรียมจะมีทายาทปีหน้าอีกหนึ่งคนค่ะ โอ้น่ารัก
เซอร์ไพรส์ทุกคนเลยเพราะว่าเด็กส่วนมากเวลาเข้าฉากเจอคนเยอะๆเสียงดังๆแล้วตอนนั้นเขาค่อนข้างเด็กมากๆนะคะเราก็ปกติจะร้องไห้กวินก็คือแบบไม่ร้องเลยแถมโบกมือให้กล้องยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคุณกรณ์แอบชื่นชอบว่าเวลาเห็นความน่ารักของกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่มายที่อยากให้ลูกไปมีประสบการณ์บ้างไปลองทำอะไรบ้างจริงๆแล้วคุณกรณ์ไม่เคยขีดเส้นกำหนดใดๆเลยขอให้เขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่รู้จักกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรณ์ก็จะมองในเรื่องของการสร้างนิสัยหรือว่าวัฒนธรรมของกวินมากกว่าแต่เรื่องการทำงานเขาไม่เคยขีดเส้นเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้เราดูความเหมาะสมมากกว่าว่าอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมกับกวินอะไร